ภัยจากโลหะหนักเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะคะ โดยทั่วไปแล้วโลหะหนักที่เรามักพบปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เช่นพวกกลุ่มสารปรอท ตะกั่ว สารหนู แล้วก็แคดเมียม สารโลหะหนักเหล่านี้เนี่ยเราจะพบปนเปื้อนได้ในพวกของใช้ ในสิ่งแวดล้อม ในอากาศ อาหาร แล้วก็น้ำดื่มที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ หมอยกตัวอย่างเช่นตัวสารปรอทเนี่ยก็มักจะพบปนเปื้อนได้บ่อยๆในกลุ่มอาหารทะเล โดยเฉพาะกลุ่มปลาทะเลตัวใหญ่เนี่ยก็จะพบสารปรอทปนเปื้อนได้เยอะกว่าปลาทะเลตัวเล็ก นอกจากนี้ปรอทก็ยังพบได้ในกลุ่มวัสดุที่เราใช้ในการอุดฟันที่เป็นสีเงิน หรือที่เรียกว่าอมัลกัมค่ะ นอกจากนี้ปรอทก็ยังพบปนเปื้อนได้ในกลุ่มวัคซีน เครื่องสำอาง แล้วก็ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ขยะค่ะ ต่อมาสารตะกั่วนะคะ ก็มักจะพบปนเปื้อนได้บ่อยในควันบุหรี่ ยาฆ่าแมลง ยากำจัดศัตรูพืช ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ในกลุ่มพวกยาย้อมผมที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ ต่อมาสารหนูนะคะ ก็จะพบปนเปื้อนได้บ่อยในกลุ่มควันบุหรี่เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็กลุ่มยาแผนโบราณ เครื่องสำอาง แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือแคดเมียม ก็จะพบปนเปื้อนได้บ่อยในกลุ่มน้ำดื่ม แบตเตอรี่ อะไหล่รถยนต์ แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับสารโลหะหนักเหล่านี้เนี่ยแทบจะตลอดในชีวิตประจำวันนะคะ สารเหล่านี้ถึงแม้จะได้รับต่อครั้งเป็นปริมาณน้อยๆนะคะ แต่เมื่อได้รับอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะเกิดการสะสมในร่างกาย แล้วก็เป็นที่มาของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน โรคความดันโลหิตสูง โรคภูมิแพ้ SLE โรคภูมิเพี้ยน ฮอร์โมนแปรปรวน อาการอ่อนเพลียเรื้อรัง รวมไปถึงโรคมะเร็งที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน ก็มีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่ได้รับสารพิษโลหะหนักเหล่านี้ล่ะค่ะ ดังนั้นหากใครที่มีความเสี่ยงนะคะ หมอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ เพื่อที่จะตรวจหาสารโลหะหนักในร่างกาย และจะได้วางแผนในการรับการทำคีเลชั่นบำบัดเพื่อล้างสารโลหะหนักอีกต่อไปค่ะ